สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ซอแววดับ แองเจล่าเบบี้อาจโดนแบนเงียบเพราะข่าวลือไปดูลิซ่าที่ Crazy Horse แองเจล่าเบบี้จะไม่เข้าร่วมรายการวาไรตี้ของจีนหลายรายการ หลังจากมีข่าวลือร่วมชมการแสดงในคลับเปลืองผ้าของลิซ่า blackpink ซึ่งทำให้เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า จงใจละเมิดกฎหมายจีน เรียลลิตี้โชว์หลายรายการที่แองเจล่าเบบี้มีส่วนร่วม ได้ประกาศว่าเธอจะไม่ได้มาปรากฏตัวในรายการชั่วคราว เพราะปัญหาเรื่องตารางการทำงาน รวมถึงตอนพิเศษของรายการวาไรตี้ Keep Running ที่เธอเป็นสมาชิกถาวร มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ โดยทีมงานส่วนตัวบอกว่าแองเจล่าเบบี้รับงานอื่นเอาไว้แล้วทำให้มีตารางการทำงานทับซ้อนกับเวลาถ่ายทำของตอนนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่เปิดเผยว่าเธอจะกลับมาแสดงอีกครั้งเมื่อใด Keep Running ไม่ใช่รายการเดียวที่ Angela Baby หายไปจากรายการ แต่รายการวาไรตี้อื่นๆ ที่เธอควรจะมีบทบาท ก็ประกาศว่าเธอไม่สามารถมาออกรายการได้เช่นเดียวกัน ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่าดาราสาวกำลังโดนแบนเงียบ หลังลือกันว่าเธอไปปรากฏตัวที่คาบาเร่ Crazy Horse ในปารีสเพื่อชมการแสดงของลิซ่า blackpink ซึ่งทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่าแองเจล่าเบบี้ตั้งใจทำผิดกฎหมายจีนที่ถือว่าการเปลื้องผ้าถูกจัดว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ โดยในกฎหมายจีนระบุว่าบุคลากรในอุตสาหกรรมบันเทิงถูกห้ามไม่ให้จัดเข้าร่วมหรือส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงทางเพศ หลายคนเชื่อว่านักแสดงสาวได้ตัดสินใจที่จะพักงานชั่วคราวเพื่อดูว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไป ก่อนหน้านี้ทาง Crazy Horse ได้ออกมาปฏิเสธว่า Angela Baby ไม่ได้มาดูโชว์แต่อย่างใด แต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตจีนจะไม่เชื่อ ทำไมเธอถึงพูดอะไรไม่ได้เลยถ้าเธอไม่ได้ไปดู ชาวเน็ตเขียนคำตอบก็คือเธอดูนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะจัดการกับสิ่งต่างๆยังไง หยางหญิงแองเจล่าเบบี้วัย สามสิบสี่ ปี เป็นนักแสดง นักธุรกิจ นักลงทุน นางแบบ และนักร้อง เธอเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงในปี สองพันเจ็ด และได้กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงชั้นนำของจีน ในแง่ของความนิยม บัญชีวีโบของเธอมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งร้อยห้า ล้านคน ทำให้เธอเป็นหนึ่งในคนดังที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในจีน เชื่อกันว่าเรื่องอื้อฉาวดังกล่าว ส่งผลเสียต่ออาชีพการงาน และชื่อเสียงทางการค้าของแองเจล่าเบบี้อย่างหนัก แม้จะไม่ชัดเจนว่าเธอไปดูโชว์มาจริงๆก็ตาม ลิซ่าโรเซ่ blackpink ลืออาจเซ็นสัญญาออกอัลบั้มเดี่ยวกับโคลัมเบียเรคคอร์ด ลิซ่าโรเซ่ blackpink ถูกลือสนั่นหลังมีภาพโรเซ่ร่วมโต๊ะอาหารกับ ซี อี โอ และ chairman ของโคลัมเบียเรคคอร์ด ในขณะที่ผู้บริหารหลายคนของค่ายนี้ก็ฟอล ไอ จี ลิซ่ากันเป็นแถว หรือสองคนนี้จะลงเอยที่ค่ายนี้ ระหว่างการรอยืนยันที่ยังไม่มาสักทีของ วาย จี แฟนๆ ก็ยังคงตามส่องและเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink ว่าอนาคตของแต่ละคนจะเป็นเช่นไร ล่าสุดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา มีภาพที่ถูกแชร์ลงในอินเทอร์เน็ตว่า เป็นภาพของโรเซ่ blackpink ร่วมโต๊ะอาหารกับรอนเพอร์ตี้ ผู้ที่เป็น ซี อี โอ และ chairman ของโคลัมเบียเรคคอร์ด ทำให้แฟนๆ ลือกันหนาหูว่าโรเซ่อาจจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาออกอัลบั้มเดี่ยว หรือร่วมงานกับศิลปินคนใดคนหนึ่งในค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ดก็เป็นได้ ในขณะที่สาวลิซ่า blackpink ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเซ็นสัญญากับโคลัมเบียเรคคอร์ดเช่นกัน เมื่อมีแฟนๆ ตาดี เห็นผู้บริหารหลายคนติดตามอินสตาแกรมของลิซ่ารวมถึงสมาชิกคนอื่นๆใน blackpink แต่ก็มีผู้บริหารบางคนติดตาม ไอ จี ของลิซ่าคนเดียวด้วย งานนี้เลยทำให้แฟนๆ คิดว่ามีความเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าลิซ่าก็อาจจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงนี้ด้วย โคลัมเบียเรคคอร์ดเป็นค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของอเมริกาที่มี Sony Music Entertainment เป็นเจ้าของใหญ่ และเป็นบริษัทลูกของ Sony Corporation of America มีศิลปินระดับโลกในค่ายมากมาย อาทิ Beyoncé Celine Dion Halsey และอีกมากมาย อย่างไรก็ตามยังคงต้องรอการยืนยันจาก วาย จี กันต่อไป ใส่อะไรก็ขายดี zoom in รองเท้า Summer Charm คู่โปรดของลิซ่า blackpink ขึ้นชื่อว่าลิซ่า blackpink ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ขายดีจนเทน้ำเทท่า ล่าสุดรองเท้า Summer Charm ก็เตรียมหมดสต็อก ช่วงไปปารีสแอบเห็นลิซ่าของเราใส่รองเท้าโลเฟอร์คู่หนึ่งอยู่บ่อยๆ ซึ่งไอเทมชิ้นดังกล่าวมีชื่อว่า Summer Charm Walk Loafer จาก Loro Piana แฟชั่นระดับ high brand ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน Quiet Luxury ที่ใครต่อใครฮิตกันในปัจจุบัน แน่นอนว่าหลังจากที่ลิซ่าใส่ คนก็ตามหากันให้ควัก จนทำให้ fashion assistant ในช็อปถึงกับต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆ มีลูกค้าสนใจหลายคน แต่ก็ไม่ได้มีสีหรือไซส์ที่ต้องการกลับไป เพราะหมดเอาเสียก่อน สำหรับดีไซน์มาในพร้อมกับความธรรมดาของรองเท้าโลเฟอร์สไตล์สปอร์ตที่สะท้อนให้เห็นถึงความคลาสสิก เพิ่มความหรูหราด้วยหนังกลับภายนอก พร้อมเสริมพื้นยางเพื่อความแข็งแรง และมีกิมมิกน่ารักน่ารัก อย่าง charm ตกแต่งบริเวณหัวรองเท้า ให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้น โดยราคาอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท เขินตัวบิด แอปทักษอร ตอบชัดหลังถูกจับจิ้นนนกุล พร้อมลั่นประโยคนี้ เขินตัวบิดแอปทักษอร ตอบคำถามนักข่าวดัง บอยทิติพร หลังฟินหนักจับจิ้นนนกุล ลั่น ถ้าพี่บอย happy แอปก็ happy แฟนๆยังคงจับตาเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของนักแสดงสาวสวยหวาน แอปทักษอรเป็นอย่างมาก และที่ผ่านมา เธอก็ถูกจับจิ้นกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่าง นนชานนท์หรือนนกุล เป็นอย่างมากเช่นกัน เพราะทั้งสองมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟิน และจิ้นสนั่นอยู่หลายครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่ทางด้านแอปสูญเสียคุณพ่อ ด้านนนกุลถึงกับเททริปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว มาเพื่อเป็นกำลังใจได้อยู่เคียงข้างแอปไม่ห่างกาย ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนจิกหมอนไม่ไหว เมื่อพี่บอยทิติพร นักข่าวบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทย ได้ออกมาโพสต์คลิป หลังจากที่ได้พูดคุยกับแอปทักษอร ผ่านทางแฟนเพจ Facebook พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ใครไม่ถามบอยถาม สรุปกับนนกุลคือแอป ตอบจนต้องกรี๊ด เจอตัวต้องถามเรื่องความสัมพันธ์ของคนสวยตัวท็อป แอปทักษอร กับพระเอกหนุ่มอนาคตไกลนนกุล ตอบได้กรี๊ดมากฟินที่สุด ใครลงเรือลำนี้ รับรองมีความสุขุมที่สุด จริงๆเธอถามไปกรี๊ดไป เคมีแอปนนกุลคือดี อยากให้มีนาทีอบอุ่นไปนานๆ โดยภายในคลิปพี่บอยได้ถามกับแอปว่า ถามคำหนึ่งวันนี้ไถมือถือเธอรู้ฉันเห็นอะไร ขณะที่แอปก็ได้ถามกลับไปว่าเห็นอะไรคะ บอยก็ตอบว่ากับคู่จิ้นนนกุลคืออะไร แอปบอกว่าใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นคะ บอยก็บอกว่าฉันนี่แหละบอก เพราะฉันดูแล้วฉันมีความสุขมาก เป็นอีกหนึ่งด้อมที่ฉันดู แอปตอบว่า happy นะ ถ้าพี่บอย happy แอปก็ happy ค่ะ บอยก็บอกต่อว่าอยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเลยอะ แอปบอกว่าไปบอกเขาให้หน่อย บอยถามว่าขอให้มากกว่าการโปรโมทละครฉันชอบแม่แอปอยู่กับเขาและก็มีรอยยิ้มเวลามีคนไปถามแม่แอปก็สดชื่นแอปตอบว่าเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วตลอดเวลาพร้อมกับพูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าอะไรแฮปปี้ก็เสพไป แม่น้ำหวานซาซาฉะเดือดลั่นสมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีหลังกวาง เอ บี Normal เผยปมเลิกเพราะครอบครัวฝ่ายหญิงเอี่ยว กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่น้ำหวานซาซาประกาศแยกทางกับหนุ่มกวาง เอ บี Normal ลดสถานะเหลือแค่เพื่อนจนหลายคนโยงว่าเกิดจากมือที่สามหรือเปล่า ซึ่งต่อมากวาง เอ บี Normal ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่เป็นปัญหาจากทางครอบครัวของฝ่ายหญิงที่ตนเองเกินจะรับไหวจนถึงจุดแตกหักและไม่ขอทนอีกต่อไป ล่าสุดใน เฟซบุ๊กของแม่น้ำหวานซาซาได้ออกมาโพสต์ข้อความภาพเคลื่อนไหวเดือดแบบรัวๆถี่ยิบอาทิมารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีการให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกันสมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะไม่ว่าใครใจร้ายใส่คุณอโหสิกรรมให้เขาไปสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองเวรกรรมทำงานไวนะและอื่นๆ หัวอกเดียวกันเปิดเมนแอปหลังน้ำหวานซาซาประกาศแยกทางสามี ถือว่าทำเอาแฟนๆใจหายไปเลยหลังนักร้องสาวน้ำหวานซาซาหรือน้ำหวานพิมราเจริญภักดีได้ออกประกาศลดระดับความสัมพันธ์กับสามีนักร้องหนุ่มกวางสิริสินโชติวิจิตรหรือกวาง เอ บี Normal เหลือเพียงแค่เพื่อนกันอย่างเป็นทางการโดยได้เขียนข้อความว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนตลอดเวลาที่เราคบกันขอขอบคุณค่ะท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจของแฟนๆและเพื่อนดาราร่วมวงการรวมไปถึงแอปทักษะอ่อนที่เข้ามาส่งคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ กวาง เอ บี Normal เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังแม่น้ำหวานโพสต์เดือดรัวถี่ยิบ เรียกได้ว่าจบไม่สวยเมื่อจู่ๆนักร้องดังอย่างกวาง เอ บี Normal นั้นได้โพสต์สาเหตุเลิกภรรยาน้ำหวานซาซาโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าตามนั้นครับอย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะชีวิตคนเรามีหลายมุมว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อนพอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักษาบ้าบออะไรมาโวยวายอีกจะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจมีมือที่สาม และในเวลาต่อมาแม่น้ำหวานนั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดหลังลูกเขยกวาง เอ บี Normal ได้โพสต์จุดแตกหักลูกสาวโดยแม่น้ำหวานนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความคำคมตั้งแต่วันที่ลูกสาวประกาศเลิกกวางอาทิความดีของเราจะมีค่าเมื่อใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกคน มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีการให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกันสมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะ ไม่ว่าใครใจร้ายใส่คุณอโหสิกรรมให้เขาไปสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเองเวรกรรมทำงานไวนะหน้าที่แม่ไม่มีโอทีไม่มีโบนัสมีค่าตอบแทนคือรอยยิ้มของลูกสังคมเราไม่ค่อยต่างกันหรอกสันดานต่างหากที่ต่างกัน และล่าสุดกวาง เอ บี Normal นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดอีกรอบหลังแม่น้ำหวานซาซาโพสต์เดือดรัวๆทียิบโดยเขาได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยุคสมัยนี้การจะเคารพใครสักคนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้วการศึกษาฐานะหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมความรู้ความสามารถและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความคิดและนิสัยสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนน่าเคารพ สุดปัง ไอ จี ลิซ่ามีมูลค่าด้านนี้สูงกว่าโรนัลโดแล้ว สื่อเปิดเผยว่ามีบัญชีอินสตาแกรมเพียงสิบบัญชีทั่วโลกที่มียอดไลค์มากกว่าห้าล้านไลค์ในโพสต์ของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือสมาชิกห้าคนของ บี ที เอส ได้รับตำแหน่งสิบอันดับแรกร่วมกับสมาชิกสองคนของ blackpink โดยผู้ครองอันดับหนึ่งคือคิมแทฮยอง วี บี ที เอส อันดับสองคือคิมซอกจิน จิน บี ที เอส และลิซ่าลลิสามโนบาลตามมาเป็นอันดับที่สามส่วนอันดับอื่นๆคือคนดังระดับโลกหลายคนเช่นคริสเตียโนโรนัลโด ลิโอเนลเมสซี่ เซเลนาโกเมส เทเลอร์สวิฟต์และเซนเดยา โดยบัญชี ที เอช วี และจินของ V และจิน บี ที เอส มีค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกันอย่างน่าทึ่งเช่นจำนวนประมาณ เก้าจุดสอง ล้านต่อโพสต์ ระอุกวางแหกน้ำหวานปมเลิกทำใหม่เจริญปุระโดนด่าไปด้วยนิดไม่ทนฟาดคืน บานปลายไปเรียบร้อยแล้วกรณีการเลิกลาระหว่างกวาง เอ บี Normal สิริสินโชติวิจิตรและน้ำหวานซาซาพิมราเจริญภักดีหลังจากที่ฝ่ายชายออกมาเผยว่าสาเหตุที่ไม่ทนเกิดจากครอบครัวของฝ่ายอดีตภรรยาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องมือที่สามหรือประเด็นนักศึกษาบ้าบออะไร จนทำให้แม่พลอยแม่ของสาวน้ำหวานฟาดเดือดสมองไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มกวางก็ยังเดือดต่อเนื่องหลังจากที่มีคนข้องใจถามหนุ่มกวางว่าไม่เห็นฝ่ายน้ำหวานออกมาพูดเรื่องนักศึกษาบ้าบออะไรเลยแต่กวางพูดเองจนทุกคนถึงได้รู้ข่าวทำเอาหนุ่มกวางเข้าไปตอบว่าไลน์ส่วนตัวมาต่อว่าผมครับ แต่ที่เดือดที่สุดเห็นจะเป็นเม้นหนึ่งที่เข้ามาฟาดครอบครัวน้ำหวานว่าบ้านนั้นเขาน่ากลัวทั้งบ้านจริงค่ะส่วนตัวเคยรู้จักตัวจริงคือร้ายตั้งแต่แม่มาเลยลูกสาวแม่ทุกคนร้ายมากต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างคุณใหม่เองก็ใช่ย่อยอยู่ในวงการได้เพราะเลียผู้ใหญ่เก่งแค่นั้นเลย งานนี้ทำเอานิดผู้จัดการส่วนตัวและคนรู้ใจของใหม่ไม่ทนฟาดกลับทันทีระบุว่าขอโทษนะครับคุณเป็นใครหรอครับเรื่องของเด็กๆไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เลยนะครับอย่าพาดพิงให้เสียหายนะครับและไม่เกี่ยวกับครอบครัวและตัวพี่ใหม่ด้วยครับได้ยินหรอคิดเองครับอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ